นะครับก็เลี้ยงกองตะกอนเลี้ยงกองแล้วก็ทีแล้วบัดกล้วยเฮาที่เกียกโตมเจ้าของกล้วยก็ที่คอเงา เอาบักกะโลงแขนข้อที่ไปกินอยู่โน่นใจลอยเสกก็ได้ยินนะครับปงเลงปงเลงเพราะฉะนั้นคณะ ลูกหลานเข้ามาลูกหลานลูกหลาน ลูกหลานเหลนหลอนทั้งหลายเข้ามาเข้ามา มาร่วมสีเลี้ยงกอง <laughs> มา ฟังเมียพ่อใหญ่บ่ โมเมนต์ผู้ขาเอาเมียพ่อใหญ่ลูกมาเข้ามาเข้ามาทำพิธีเลี้ยงกอง ทำพิธีเลี้ยงกองเลี้ยงกองแล้ว เลี้ยงกองแล้วพอหามขึ้นบ้าแล้วโป่งบ่ได้ โป่งบ่ได้ถ้าโป่งเรานอนบ่ได้คือโป่งตั้งซื่อๆ
ปันแผ่นดินไหว
กองนุ้ยน่ะ
เสียงดังไกลเง่าโย เสียงเกี่ยวโกดโกท่า หวนหวนเท่าสาหอดลีผีผุนเด้อ กองน้อยนี่แม่นกองไม่ดูกองตั้งแต่ที่ปูสั่งไว้ขาลูกถักอัน ตีขาดการโยธาก็ได้ ตีใกล้ตีไกลก็ได้ ตีไปน้ำปากโคก ตีไปน้ำหมกหกพอไหสุรา ตักออกไม้เป็นแทงแบ่งออกไปเต็มขัน ปันกันไปให้มันคู่ กองน้อยนี่ ตีบ่อิดบ่เหนื่อยตีบ่เมื่อยบ่แค้นตีแขนซ้ายหังดังนัวตีแขนขวาหังดังมวน หวนหวนเท่าหอดเมียงพม เสียงอารมณ์ขึ้นนาเสียงแก้กล้าขอเพิ่นทั้งหลายกำไฟไต่สาหอดบ้านขีผุนเด้อ กำไฟเหนือบ้านเลื่องข้าเป็นเขตไผได้ยินเสียงกองน้อยนี่ผู้อยู่ไห้ไก่พากันมาผู้อยู่หน้าไก่พากันแลนมาหอดแล้วมาฟ้อนแหฟ้อนแวนมามวนน้ำกองไผได้ยินเสียงกองน้อยนี่ผู้อยู่ใกล้ไก่มา มาหอดแล้วมีขันโซล่าหมากอ่อนมีผู้ปอนลงถวย ข้วยกินดีแสบต่อยข้วยตัวนี้บ่แม่นข้วยไฮแลนมาหาบ่แม่นข้วยหน้าแลนมาสู้ข้วยตั้งแต่อีปูมันดา ข้วยรักษากำบ้าน แลนบ่ข้านขาแข็งกำลังแห้งขึ้นนา แห้งแก่กล้าก็สร้างสาร แลนพาเอาเงินก็ได้มานำแลนพาเอาคำก็ได้มาพร้อม แลนอ้อมบ้านแลนอ้อมเมืองแลนบ่เครื่องแลนบ่งอไผมาพ่ออัศจรรย์ไผเห็นกล้วยตัวนี้แม่นผู้เฒ่าจับแขนเอาหลานซะเด้ออันแม่นแม่ม่านให้อุ้มทองแลนไผอยากคุณแกนให้มาลูบหลังกล้วยยืนฟังหนีนา กล้วยยืนถ่ายกำโค้ยอมตัวตึงมาสีชมพูแบ่นลานแบ่นมึงลานให้มึงลานลูบหู สาวอีดูนะมึงสาธุ แม่นมึงเป็นกุลุกิริคือเตาลงหนอง แม่นมึงหมองคือนกท่าเกียกฟุ้น แม่นมึงคุณคือเขามาสามคืน ห้อยมึงมื่นตากบตาเขียด อีมัดสมิงจอมเก้ารกหนา นมสูไข่สูผิดสะเดอ หีสูลิบแห่สูตี แม่งเมเข่าสูไหล ห้อยใหญ่เข่าสูยุ่มหัด อีมัดสมิงตุบหมู ลูบไปลูบว่าแวนนอ ห้วย ลุยเล่นๆ แล้วมีลูกอีหลี อีมัดสมิงแทงจะ สาธุ ญาพ่อใหญ่พ่อหลวงก็ได้ รักสมรักษาลูกหลานในตำบลหรือไสๆ กะซ่างนะครับ นกหาเพิ่นคือได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ที่มองไม่เห็นตัว ผู้ใดก็บ่ฮู้สิเกิดอีหยังขึ้น สิบ่เกิดอีหยังขึ้น เฮาสิรวย เฮาสิบ่รวย เฮาสิทุกข์สิยาก เฮามองบ่เห็น ปัจจุบันเฮาต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ พี่น้องมีปัจจัย เอาใส่ปากงัวปากควาย ห้ามใส่มือ ควายจับบ่ได้ คาบ คาบอย่างเดียว ห้ามอย่างเดียวคืออย่าเอาเหรียญ 5 เหรียญ 10 ใส่ปาก เพราะว่าควายบ่มีแข้ว ควายบ่มีแข้วทางใน ทางเทิงบ่มี คือมันบ่มีแข้ว เพราะควายมันบ่รู้ เพราะว่าเจ้าของควายสิบาท สิบาทเอาบ่ทัน แม่เหรียญบาทก็สิเกี่ยวกับควาย ประจำเรียนได้ควายจะตายเลย เพราะฉะนั้นเอาแบงค์ เอาแบงค์นะครับ การคล้องงัวคล้องควายเอาไปลงแขนเอาผูกเชือก สุดแท้แต่เทคนิคของเจ้าของควายเองนะครับ เฮ็ดคือถูกว่า คล้องควายเฮ็ดผม เฮ็ดคือเอาควายเองเนาะ ลาก ลากไปควายเอาหนี ย่านเสีย บ่อยากไถนา ลากไปดูนั่นล่ะ ยา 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 ขอไป เอาหญ้ามากแล้ว หนีไถนา ควายอย่างนี้ อะไร ควายขี้ข้าน เทคนิคของหมู่คล้อง สุดแท้แต่สุดใจ แต่ว่าควายบ่เข้า บ่เข้าง่ายเด้ บ่เข้า เข้ามาง่าย ควายบ่หลวง วันนี้ว่ามีแต่ควาย ควายนาผมอยู่ไสว่าซั่นว่า ลูกหลาน สำหรับลูกหลานเด้อ บ่ได้เว้าพ่อแม่เด้อ สำหรับลูกหลานจะฮู้จักนาว่านา นาบ่อยู่เว้าที่ไหน ผมสิบอกให้ นา ญาพ่อผู้พ่อเจ้าหงแดงห่างจากหอจากห้องไปประมาณ1 กิโล อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ คือหนองทงหน้าหลวง นั่นละคือหน้าหลวงพ่อเจ้าหงแดงเพิ่นจำไว้500 ไร่ คือหน้าพญาเขียวหอย ไม่มีเยี่ยมหน้าพญาเข้มคม พญาไม่ได้ก็ยึดไว้นั่นละคือตรงหนองหน้าหลวงพระเจ้าเลยเอิ้นหนองหน้าหลวง นั่นละหน้าเพิ่น500 ไร่ ที่ใส่สายาว่าทงหน้าหลวง ที่ปัจจุบันก็คือหน้าเพิ่นเพราะว่าเอาเพื่อเป็นหา นะครับนะ คือไว้สำหรับลูกหลานเขาเรียกว่าหนองหน้าหลวง คือไว้ตรงหนองหน้าหลวงคือหน้าพ่อผู้พ่อเจ้าหงแดง บาทที่นี่เพิ่นสร้างบ้านอยู่ไสสร้างบ้านอยู่เนี่ยเขาเอิ้นเมืองทั้งแม่ คุณเจ้าเมืองละเอียดเมืองละแม่ ที่มีป่าไม้ป่าเอ้ยป่าต้นทั้งแม่ นะครับเพิ่นมาสร้าง กับพ่อใหญ่อุปหาสกัน มาที่แรกมาสร้างอยู่บ้านป่าฝาบ้านย่างบ้านโพน อพยพมาสร้างนะ บาทที่นี่บ่ใกล้หวยหนองคอกคือทุกน้ำปากหนองแรงหลาย มีเดียดน้ำกุดไฟเสนาบางเสียนว่าล่ะ ที่รักที่พบ ง่ายบังเพราะนี่ผู้พ่อเจ้าห้องแดงง่ายมาบ้านแม่ เพราะนี่อุปหาสแดงง่ายมาอยู่บ้านเกินน้อยเอา ง่ายมาอยู่หันโอ้ยบ่พออยู่พอกินหรอกลูกหลานกูก็จ้อยเบิด หยังกินก็บ่ได้ง่ายมาบ้านเขียนเพราะว่ากันอยู่ที่ขวานวงเชียงขวัญมีเข้าน้อยของคุยจานะครับบ่แม่นว่าคุยจาอื่นซื่อๆดิ ฉายาของพ่อใหญ่จาซื่อเหลินเล่านั่น ซื่ออีหลีพ่อใหญ่ผิว สำหรับ ลูกหลาน ห้ามเด้อครับเด้อห้ามเด็ดขาดสิ่งที่เพิ่นให้ได้คือขนเพชรเอาเลย นะครับพี่น้องต้องการย่อมือสุดศอกแล้วก็ดึงเอาเลยจะดึงแค่หลายเขี้ยวถือคน มันคือเนี่ยมันนี่ดึงน้อยๆย่าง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  ผู้ม่อนเอาไปใช้เชียงม่อน ผู้ใดไม่รอดเอาไปผูกพวงมาลัยนะครับ เพราะนั้นแต่แนวโมนี่บ่เห็นโตเฮาอย่าไปลบหลู่ แต่ว่าของออกจากแอวขึ้นไปห้ามแตะต้อง ถ้าพี่น้องแตะต้องพี่น้องที่มีอันเป็นไป บ่โหอย่าลบหลู่เห็นมาแล้วนะครับ สำหรับกล้วยยาบ่หลวงนี่คือทำพิธีการนั้นห้ามแตะต้อง ครับห้ามแตะต้องเด้อแต่ส่วนที่เพิ่นให้อยู่ อันว่ามันหัวค่อยกว่า ผมจะให้กี่คนนี้ ลูกหลานของเดินถอยกัน ถอยกัน ถอยกัน
พี่น้องได้ติดตามเบิ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็สิออกรายการอีกอยู่นะครับ เว้นอยู่ 4 มื้อ เป็นรายการชมทิศทั่วไทยนะครับ เป็นสกู๊ปข่าวคือกันนะครับ มีหลายๆ ที่ในประเทศไทยที่ช่องไทย PBS ไปถ่ายทำนะครับ แต่สำหรับเฮาก็สิได้กลับไปนะครับ เดี๋ยวที่ใดผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะได้เทปนะครับ หรือว่าอยากจะได้สกู๊ปอยู่ไทยมื้อนี้นะครับ ที่เขาไม่ได้การตัดต่อนะครับ แต่ว่าตัดต่อแล้วนะครับ อยากได้นะครับ ต้องออกอากาศซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจังใดประสานมาทางผมนะครับ อยากเก็บไว้เป็น หรือว่าเป็นไปศึกษานะครับ ยินดีนะครับ ทางช่องไทย PBS ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับ ที่เพิ่นถ่ายทำมื้อนี้นะครับ ก็ท่านได้ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ วันที่ 19 นะครับ ช่วงบ่าย ได้รับการสนับสนุนจากช่องไทย PBS